เก็บใบกะเพราก่อน
บ่ได้ค้ำไว้ บ่ได้ค้ำมันใหม่ ใหม่ ใหม่ เดี๋ยวใหญ่มอง
เพื่อได้ผัดกะเพรามื้อแลง เก็บไปไว้ เอาไว้ได้ซื้อ
ใหญ่มองให้เด้อ
ผัดกะเพรา โอ้ย ยุงหลายพี่น้อง ใบกะเพรา กำลังป่ง พุ้นน่ะ เสียงนกฮ้อง นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตาย ปูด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  พี่น้อง มันฮ้อง เสียงนกกระปูดมันฮ้อง ปูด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  พอละ โอ้ย พริก โอ้ย ยุงก็หลายๆ พี่น้อง ยุงหลายๆ เด้อค่ะ หน้าฝน เต็มเลย แต่ว่าอยู่ในเฮือนบ่มียุงเด้ มีแต่ข้างนอก เข้าไปในบ้านยุงบ่มีเด้อพี่น้อง เข้าไปในเฮือนน่ะ คร้านเก็บ หน่วยน้อย มันน้อยเกิน